สูงเนินบ้านฉันนะครับอยู่กับที่ศิลปากรนะครับ วันนี้มีโครงการดีๆนำเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์กับเทศกาลไหว้พระนอนนะครับ สูงเนินนะครับ วันนี้มีอะไร บอกเล่าเรื่องราวไหมครับ ที่พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวครับ
ค่ะดิฉันนางชลินรัตน์ปัตตาเทสังนะคะ เจ้าพนักงานพิพิธภัณฑ์ชำนาญงานนะคะ ปฏิบัติราชการอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายนะคะ วันนี้ก็นำมาร่วมโครงการ ของเทศกาลไหว้พระนอน โดยการนำชาวบ้านหรือประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่สนใจมา ทัศนศึกษาเพิ่มองค์ความรู้ที่โบราณสถานในเขตอำเภอสูงเนินค่ะ
ครับผม
ครับผมวรรณพงศ์ปาลกวงศ์ในอยุธยานะครับ นักโบราณคดีปฏิบัติการสังกัดสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา สิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจนะครับ คือการที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักสูงเนินในมิติทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสูงเนินเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ที่พบร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์โบราณมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย เรื่อยมาจนเข้าสู่วัฒนธรรมทวารวดี วัฒนธรรมเขมรโบราณ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน นับว่ามีมรดกศิลปะวัฒนธรรมล้ำค่าที่อยากให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้ จึงเกิดเป็นกิจกรรมพาชมโบราณสถานภายในเขตอำเภอสูงเนินขึ้นครับ
ครับผม
ค่ะในนามบ้านปานค่ะ พันธรักษ์พิพิธภัณฑ์พิมายค่ะ ก็ยินดีนะคะที่ทุกท่านมาเที่ยวชมนะคะ โบราณสถานในพื้นที่อำเภอสูงเนิน ซึ่งมีทั้งความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทวารวดีและก็เขมรค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ให้เกียรตินะคะ กรมศิลปากรค่ะ ได้มีส่วนร่วมในงานเทศกาลไหว้พระนอนปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
มีชื่อจริงชื่อแบบเต็มๆเลยเนี่ยว่า ชื่อยาวนิดนึงนะคะ วิษณุอนันตสายิน ปัทมนาภะเดี๋ยวเรามาดูชื่อกันนะคะ วิษณุก็คือพระวิษณุใช่ไหมคะอนันตสายิน อนันตะคือพระยา อนันตนาคราช สายินคือนอนค่ะ ปัทมะคือดอกบัว นาภะคือท้อง รวมกันแล้วก็คือวิษณุอนันตสายินนอนอยู่บนพญาอนันตนาคราช ปัทมนาภะมีดอกบัวโผล่ขึ้นมาตรงท้องหรือสะดือนะคะ ถ้าเป็นรูปเต็มๆเนี่ยจะมีดอกบัวโผล่ขึ้นมาด้วย แต่กระเทาะหายไปแล้ว เราก็จะเห็นหลงเหลือเฉพาะตัวเศียรนาคค่ะที่ยังอยู่นะคะ ที่เป็นพญาอนันตนาคราชนั่นเองค่ะ ด้านบนค่ะ ด้านบนกรอบประตูด้านในสุดเลยค่ะ ไปชมใกล้ๆได้ค่ะ จะเป็นอันจริงทบหลังอันจริงอันเดียวนะคะ ที่หลงเหลืออยู่ค่ะที่สามารถ
พระนารายณ์มี10 ชาติด้วยกันนะคะ แต่ละชาติไม่ซ้ำกันนะคะกฤษณาวตารเนี่ยเราพบที่ปราสาทเมืองแขกก็ว่าวนาวตารเนี่ยพบที่ปราสาทเมืองแขกกลุ่มนี้นะคะการอวตารเป็นพระศิษย์กฤษณะนะคะ ก็จะเป็นเทพนิยายค่ะเขาบอกว่า พระกัสยปะนะคะ ปกครองเมืองหนึ่งกับพระมเหสีแล้วก็ มีโอรส คลอดออกมา ปรากฏว่าโหรทำนายว่า เด็กที่เกิดมาเนี่ย จะต้องฆ่า ลุงตัวเองคือพญากงในอนาคต ปรากฏว่า พอพระมเหสีของกัสยปะเนี่ย คลอดพระกฤษณะออกมาลุงก็คือพญามากก็คือเป็นผู้มีพละกำลังเหนือมนุษย์นะคะ
เจ้าหน้าที่ของศิลปากรนะครับ อันนี้ชื่อโครงการอะไรของศิลปากรครับ
เป็นโครงการกรมศิลป์ชวน
แต่กลายเป็นเด็กเลี้ยงวัวแทนที่จะเป็นลูกของพระมหากษัตริย์
เที่ยวตามรอยคนสูงเนินค่ะ
ไปอยู่ท่ามกลาง
เราจะพานักท่องเที่ยวไปไหนบ้างครับ
ก็ไปเมืองเก่าเมืองแขกแล้วก็
ภูเขา พวกหญ้าต่างๆเลี้ยงวัววันหนึ่งพระอินทร์นะคะบันดาลให้ฝนตกลงมา
นนกู่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปโบราณสถานหมายเลข 1ค่ะเมืองเสมา
อ๋อเดี๋ยวเราตามไปเนาะ
7วัน 7คืนท่วม
ค่ะ
เราก็จะเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ให้นักท่องเที่ยวฟังใช่ไหมครับ
บริเวณที่เขาเลี้ยงวัว วัวล้มตายเป็นจำนวนมากหญ้าก็ตายเพราะน้ำท่วม
ค่ะใช่ค่ะก็จะ นำเที่ยวแล้วกันเนาะนำเที่ยวโบราณสถานในพื้นที่อำเภอสูงเนินค่ะ
พระกฤษณะแสดงอภินิหารนะคะด้วยการใช้นิ้วชี้ค่ะยกภูเขาโคเวลากลางคืนสรรพาวุธใดๆ
เที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แล้วกันใช่ครับผม
ก็ตามไม่สามารถทำลาย พญากงได้ก็คิดว่าตัวเองอุดรอยรั่วทั้งหมดแล้วก็เลยเดินก็เลยเข้าไปต่อสู้กับ
ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับกรมศิลปากรนะครับภาค 10นะครับก็
พระกฤษณะผู้เป็นหลานการต่อสู้พญากงผู้เป็นลุง
พานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานเทศกาลไหว้พระนอน
คือพี่ชายแม่กับพระกฤษณะต่อสู้ประชิดตัวกันจนสุดท้าย ไม่สามารถฆ่าพญากงได้เพราะพญากง
อาสาฬหบูชานะครับ วันสุดท้ายของงานนะครับ เราให้ดูบรรยากาศนะครับ
ได้รับพรว่าขอให้ไม่ตายกลางวันขอให้ไม่ตายกลางคืน
มีนักท่องเที่ยวพาลูกๆเล็กๆเด็กๆนะครับมาดู
สภาวุธใดๆไม่สามารถทำร้าย
โบราณสถานนะครับปราสาทเมืองแขก
ร่างกาย
สิ่งหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าเราพูดถึงนารายณ์อวตารเนี่ย นารายณ์อวตารหรือนารายณ์10ปาง ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องนารายณ์10ปางใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นปางสำคัญ หรือว่าเป็นอวตารสำคัญของพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์ซึ่งเมื่อกี้ที่ป้าเล่าให้ฟังเนี่ย อวตารเป็นพราหมณ์เตี้ยเนี่ยคืออวตารที่5นะครับแต่มีอวตารหนึ่งนะครับที่ศาสนาพุทธเนี่ยโทษครับศาสนาฮินดูเนี่ยจงใจที่จะ
เป็นไงครับมาเที่ยววันนี้ดีไหม
discredit นะครับหรือว่าบลัฟนะครับศาสนาพุทธในอวตารที่8นะครับอวตารที่8เนี่ยชื่อว่าพุทธาวตารนะครับโดยเรื่องเล่าเรื่องราวของอวตารที่8เนี่ยบอกไว้ว่า
ครับผม
พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยพวกเราเนี่ยของพวกเราเนี่ยนะครับอวตารลงมาจากพระนารายณ์นะครับ เอามาอวตารลงมาเพื่อที่จะมาปราบยุคเข็นนะครับ เพราะฉะนั้นพอฟังอย่างนี้แล้วเราในฐานะที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยโหเกาหัวนะสรุปว่า <laughs> ครับก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามใช่ไหมครับของศาสนาฮินดูที่พยายามจะอธิบาย เนื่องจากว่าในช่วงพุทธกาลเนี่ยประชาชนในอินเดียเนี่ยนะครับก็ให้ความสนใจนะครับสำหรับศาสนาพุทธเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในสมัยพุทธกาลก็ดีหรือหลังพุทธกาลก็ดีนะครับศาสนาพุทธในอินเดียเนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าฮินดูเนี่ยมันมีวรรณะใช่ไหมครับมีการแบ่งวรรณะชัดเจนผมเกิดมาเป็นวรรณะจันทานชีวิตนี้ผมก็เป็นจันทานตลอดชีวิตใช่ไหมครับถ้า พี่ผู้ชายเกิดมาเป็นวรรณะพราหมณ์พี่ผู้ชายจะเป็นวรรณะเดียวที่สามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้ถ้าเราไปวัดแขกที่สีลมนะครับเราในฐานะประชาชนเรามีหน้าที่แค่เอาของเข้าไปส่งแล้วเดี๋ยวพราหมณ์จะไปติดต่อกับพระเจ้าเองนะครับตัวเจ้าชายสิทธัตถะเองเนี่ยหรือพระเจ้าสุโธทนะเองเนี่ยก็เป็น คนในวรรณะกษัตริย์นะครับซึ่งวรรณะกษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็น อุระนะครับของพระผู้เป็นเจ้านะครับไม่สำคัญเท่าพระโอษฐ์นะพราหมณ์เนี่ยจึงเป็น อาชีพศักดิ์สิทธิ์นะครับจากตั้งแต่อินเดียมาจนถึงปัจจุบันนะครับรวมไปถึงในวัฒนธรรมเขมรโบราณด้วยนะครับแต่เมื่อศาสนาพุทธเกิดขึ้นมาเนี่ยศาสนาพุทธไม่มีวรรณะครับ นะครับทุกคนเท่ากันเพราะฉะนั้นชนชั้นล่างของศาสนาฮินดูเนี่ยอย่างจันทานอย่างผมเนี่ยซึ่งไม่นับว่าเป็นวรรณะเนี่ยหรือแม้ศูทรอย่าง คนทั่วไปเนี่ยซึ่งเป็นวรรณะที่แบบระดับล่างๆเนี่ยเขาก็ย้ายค่ายไงครับ ย้ายค่ายจากศาสนาฮินดูนะครับมาอยู่ศาสนาพุทธแทนเพราะพุทธไม่มีวรรณะนะครับ จนย้ายค่ายมาอยู่ศาสนาพุทธมากขึ้นมากขึ้นฮินดูจะทำยังไงในการเคลมศาสนาพุทธแน่นอนว่าอวตารที่8นะครับของพระนารายณ์หรือพระวิษณุเนี่ยอวตารลงมาเป็นพระพุทธเจ้าของพวกเราแน่นอนว่าคุณย้ายค่ายใช่ไหมนะครับแต่ศาสดาของคุณที่คุณย้ายค่ายไปอ่ะก็คือองค์นารายณ์อวตารลงมานั่นแหละนะครับนี่ก็เป็นอีกเป็นเกร็ดเล็กๆนะครับที่เล่าเสริมให้ฟังครับผม
ขอเสริมเรื่องการรับระหว่างพุทธศาสนากับศาสนาฮินดูนะคะเห็นชัดเจนมากในวัฒนธรรมทวารวดีเนี่ยจะมีโบราณวัตถุที่ชิ้นที่สำคัญมากนะคะชิ้นนี้เป็นชิ้นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายเอาไปเป็น ตัวแทนการทำ visual museum ก็คือการหมุนตัวโบราณวัตถุ360 องศาในจานที่เขาทำเครื่องมือมาคือ Visual Museum เนี่ยจะเป็นลักษณะของโปรแกรมที่เราไม่ต้องเดินทางไปถึงที่เราเข้าไปในโปรแกรมนั้นแล้วก็ไป search ดูหมุน 360 องศาเจอทุกซอกทุกมุมของอาคารจัดแสดงโบราณวัตถุค่ะนี่ก็เป็นโปรแกรมที่พัฒนาที่ต่อไปท่านไม่ต้องเดินทางไปถึงพิมายก็ได้นะคะ Visual Museum เนี่ยทีนี้ตัวพระนสบดีเนี่ยเป็นการสบดีเป็นสัตว์สมมุติ ที่เป็นการเอาเทพพานะของศาสนาฮินดูทั้ง3องค์มารวมกันหมายความว่าพระพรหมเนี่ยผู้ให้กำเนิดโลกเนี่ยท่านไปไหนมาไหนท่านไม่ได้ขี่สกูปปี้ไอขี่รถโดยสารอย่างบ้านเราไปนะคะท่านขี่หงส์เป็นพาหนะนะคะนั่นคือเทพพาหนะ เทพพาหนะคือพาหนะของเทพเนี่ยก็คือหงส์นะคะ พระนารายณ์ไปไหนมาไหนขี่ครุฑเป็นพาหนะ แต่เห็นไหมคะว่าจะมีธงที่รถพระที่นั่งของในหลวงเสด็จธง โบกนั่นก็คือเขาเชื่อว่าพระนารายณ์ก็คือพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยค่ะทีนี้ พระศิวะไปไหนมาไหนก็ขี่โคนนทิคือวัวบ้านเราเนี่ยเป็นโคนนทินะคะทีนี้ตัวพระนัสบดีมีลักษณะร่างกายของเทพเจ้าสัตว์เทพเจ้าทั้ง3ตัวมารวมกันนั่นหมายความว่าตัวพระนัสบดีมีปีกเหมือนหงส์มีปากเหมือนครุฑมีเขาและใบหูเหมือนโคนนทิเป็นตัวแทนของพระนารายณ์พระพรหมพระศิวะเนี่ยเสร็จแล้วก็จะมีรูปของพระพุทธเจ้ายืนอยู่บนหลังตัวพระนัสบดีเขาก็ตีความว่าในสมัยทวารวดีเนี่ยศาสนาพุทธมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยยืนเหนือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเพราะว่า คันจะแกะ สลักเป็นรูปพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์แล้วพระพรหมพระพุทธเจ้าไปยืนอยู่ก็อาจจะเป็นการทำร้ายกันเกินไปก็ทำในรูปของ เทพานะทั้งสาม เนี่ยมารวมกันเป็นตัวแทนของศาสนาฮินดูนะคะ ฉะนั้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นะคะจะเป็นช่วงที่วัฒนธรรมทวารวดีเนี่ยศาสนาพุทธมีความเจริญรุ่งเรืองมากแล้วพอ พุทธศตวรรษที่ 16 ปั๊บ ความเสื่อมของทวารวดีจะเสื่อมลงฉะนั้นวัฒนธรรมเขมรเราจะเข้ามาแทนที่วัฒนธรรมเขมรโบราณที่สร้างปราสาทพิมายปราสาทพนมรุ้งปราสาทแถบนี้ก็คือปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ต้นพุทธศตวรรษที่ 16 นั่นก็คือความเสื่อมของทวารวดีนะคะแล้วก็วัฒนธรรมเขมรเข้ามาแทนที่เห็นไหมคะว่าเมืองเสมาเดิมเป็นทวารวดีก่อนแล้วก็ค่อยมีการวัฒนธรรมเขมรเข้ามาแทนที่เราเห็นปราสาทนี้นี่เองนะคะนี่ก็คือการรับกันระหว่างศาสนาพุทธเหนือกว่าศาสนา พุทธฮินดูค่ะ
ค่ะ ก่อนไปนะคะ ทุกท่านสามารถถ่ายภาพได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในค่ะจะมีฐานประติมากรรมรูปเคารพนะคะ ซึ่งเราสันนิษฐานว่าเป็นศิวลึง เราเจอศิวลึงที่ปราสาทเมืองแขกด้วยนะคะ สามารถไปกราบไหว้บูชาขอพรด้านในได้ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เสร็จแล้วทุกท่านถ้า ถ่ายรูปเสร็จแล้วขึ้นรถได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตรงไหนมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้เลยค่ะ
ฐานศิวลึงนั้นน่ะเป็นห้องที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของศาสนสถานแต่ละแห่งนะคะเขาเรียกมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะไม่ใช่ผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสทึบๆนะคะตรงกลางประดิษฐานถ้านับถือศาสนาฮินดูก็จะมีศิวลึงอยู่ตรงกลางนะคะศิวลึงคือเป็นแกนกลางของจักรวาลเป็นตัวแทนของพระศิวะศิวลึงเนี่ยจะลักษณะเป็นสามอย่างอยู่ในท่อนเดียวกันเขาเรียกว่าตรีมูรติตรีคือสามมูรติคือร่างฉะนั้นศิวลึงอ่ะลักษณะจะไม่เหมือนสากแบบกลมๆเหมือนเราตำครกนะคะแต่ศิวลึงข้างล่างอะค่ะจะเป็นสี่เหลี่ยม จะเป็นพื้นที่ของพระพรหมนะคะตรงกลางแปดเหลี่ยมจะเป็นพื้นที่ของพระนารายณ์และข้างบนอ่ะเหมือนปากเหมือนกับไอหัวสากเรานะคะก็จะเป็น พื้นที่ของพระศิวะนะคะนั่นก็คือการนำศิวลึงอยู่ตรงกลางห้องนี้ห้องนี้มีความสำคัญอย่างไรสำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นห้องประดิษฐานรูปเคารพสูงสุดที่เขาเรียกว่าห้องคันพระคฤหะหรือคับพระคฤหะพอเอ่ยคันหรือคับปั๊บเรานึกถึง ท้องของเราตรงเราตั้งครรภ์ตั้งลูกนะคะเพราะว่าลักษณะกายภาพของมนุษย์เราผู้หญิงถ้านอนหงายตรงกลางท้องเนี่ยสำคัญที่สุดปราสาทเหมือนกันค่ะห้องนี้สำคัญที่สุดประดิษฐานรูปเคารพสูงสุดทีนี้ เมื่อสมัยก่อนสามัญชนอย่างเราอ่ะไม่มีสิทธิ์เข้าไปในห้องนั้นนะคะบุคคลที่ร่วมได้ก็คือพราหมณ์ผู้ที่ทำพิธีกรรมนะคะแล้วก็ พระมหากษัตริย์โดยการเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ราดลงไปที่ฐานศิวลึงนะคะที่ศิวลึงทีนี้รอบๆฐานศิวลึงก็จะมีตัวแทนเพศแม่อยู่ก็คือฐานโยนี เปรียบเสมือนพระนางอุมามเหสีของพระศิวะเห็นไหมคะตัวแทนเพศพ่อตัวแทนเพศแม่นะคะน้ำก็จะไหลรอบๆฐานโยนีทีนี้ลักษณะของฐานโยนีนึกถึงเครื่องโม่แป้งอ่ะมันจะมีปล่องน้ำไหลออกมาด้านหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าท่อโสมสูตรหรือรางน้ำมนต์น้ำที่ผ่านการศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะไหลลอดใต้ปราสาทออกไปนะคะเขาเรียกว่าท่อโสมสูตรหรือรางน้ำมนต์ค่ะ ท่อโสมสูตรอยู่ที่สมบูรณ์ที่สุดอยู่ที่ ปราสาทพนมรุ้งที่พี่ไม้ก็ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็คือ ศาสนสถานทำไมเราสร้างขึ้นมาไม่ได้เป็นที่อยู่ของกษัตริย์นะคะแต่เป็นเพื่อประกอบพิธีกรรมทางด้านศาสนานั่นเองค่ะอ้าวขออนุญาตเรียนเชิญทุกคนเจอกันบนรถ1 2 3
ครับ mini heart
1